ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอน 717 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ สังเกตหรือเปล่าคะว่ากุศลจิตเกิดมากน้อยเพียงไรนะคะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะคะ ว่ามีจิตแช่มชื่นเบิกบานด้วยกุศลธรรมมากน้อยเพียงไรนะคะ ต้องหัดสังเกตเอาไว้ เพราะชีวิตของเรานั้นสั้นนักไม่แน่นอน มีความตายเป็นที่สุดรอบอยู่นะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้หากเรามีกุศลจิตเกิดสืบต่อเนื่องบ่อยๆ ย่อมเป็นปัจจัยแก่กุศลที่มีกำลังกล้าขึ้นไปนะคะ อันเป็นไปด้วยสมถะและวิปัสสนาค่ะ เวลาแห่งความตายของเราทุกคนนั้นไม่มีกำหนดเครื่องหมายใดๆนะคะ หากจิตผ่องใสย่อมหมุนไปสู่สุคติ แต่หากจิตเศร้าหมองย่อมหมุนไปสู่ทุกขติค่ะ สิ่งเหล่านี้เราต้องระมัดระวัง ขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของขันธ์ห้ากันอยู่นะคะ ในขัชชนิยสูตร ซึ่งในข้อ 160 นั้น พระองค์ประกาศเรื่องขันธ์ห้า ทั้งที่เป็นไปแล้วในอดีต จักมีในอนาคตและปัจจุบัน ซึ่งนั้นก็คือการหมุนไปในสามกาลนะคะ ของขันธ์ห้า ซึ่งในการพิจารณาขันธ์ห้านั้น จะต้องพิจารณาโดย 11 อาการแห่งขันธ์ห้า ซึ่งพระองค์ก็จะตรัสต่อในข้อ 162 ดังนี้ค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ รูปทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั้นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน เป็นภายในภายนอก หยาบ ละเอียด เลว หรือประณีต ทั้งที่อยู่ไกล หรือใกล้ วิญญาณทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้ เราตถาคตเรียกว่าจะปราศจากสะสม สั่งสม ในวงเล็บวัตตะ จะละทิ้ง ไม่ถือมั่น จะกระจาย ไม่รวบรวมเข้าไว้ จะทำให้หมด ไม่ก่อให้ลุกโผล่ขึ้น ปราศจากการสะสมและสั่งสมอะไรคะ สั่งสมวัตตะและสะสมวัตตะ ซึ่งพระองค์นั้นไม่ปรารถนาให้เหล่าสัตว์ทนทุกข์อยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่ถือมั่นจะกระจายไม่รวบรวมไว้ และจะทำให้มอดไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้นในวัฏฏะสงสารค่ะ ซึ่งในหัวข้อนี้ พระองค์ให้พิจารณาในเรื่องของขันธ์ห้า ทั้งหมดนั้นในอาการ 11 อย่างนะคะ คืออดีต อนาคต ปัจจุบัน ภายใน ภายนอก หยาบละเอียด สามประณีต ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ต้องพิจารณาทั้งหมด ด้วยเหตุแห่งปุถุชนนั้นมีความติดข้องที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยอัธยาศัยที่แตกต่างกันออกไป มีกำเนิดมาจากที่แตกต่างกันออกไปนะคะ การสั่งสมต่างๆ จึงแตกต่างกันออกไป แม้มาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ด้วยเหตุนี้การที่จะกล่าวว่า เอ๊ะ ของหยาบเราจะไปติดข้องได้อย่างไรนะคะ ในบางสิ่งบางอย่าง เราจะสังเกตว่ามีกลิ่นไม่สะอาด แต่เราก็มีความติดข้องในรส เพราะเหตุแห่งการสั่งสมสันดานมายาวไกลในสังสารวัฏนั้นเอง และขึ้นสูงน้อย ลงต่ำมาก การเป็นสัตว์อบายต่างๆนั้น จึงเป็นเรื่องของความติดข้องมาเป็นอัธยาศัยนะคะ ในบางครั้งเราไปเป็นหมูหมากาไก่นี้ เราก็เห็นอุจจาระต่างๆนั้นเป็นอาหาร จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ ที่ว่าของหยาบในบางอย่าง เราก็มีความพึงพอใจค่ะ การเกิดในที่สูง เช่นเป็นมนุษย์ชั้นสูง เป็นเทวดาเหล่านี้ ไม่ใช่เกิดได้โดยง่าย ดังที่เราศึกษากันมาแล้วนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาทั้ง 11 อาการของธรรมะ อันเป็นไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพื่ออะไร เพื่อดับการสั่งสมวัฏฏะ เพื่อไม่ก่อวัฏฏะให้ลุกโผลงขึ้นในที่ไหนไหนอีกเลยนั่นเอง นี้เป็นพุทธประสงค์ของพระศาสดาผู้สูงสุด ผู้มีคุณหาประมาณมิได้ ไม่สามารถที่จะกล่าวได้เลยถึงพระคุณอันประเสริฐของพระองค์ที่มีพระมหากรุณาและพระปัญญาอันประเสริฐที่เห็นทุกโทษอย่างหาประมาณมิได้ทรงตรัสพระธรรมคำสอนให้เราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาอย่างละเอียดเราจึงต้องใส่ใจนะคะไม่ใช่ศึกษาแล้วท่องท่องท่องแต่เพียงอย่างเดียวไม่พิจารณาเลยนั้นจะไม่สามารถที่จะเพิ่มพูนปัญญาและหากไม่หมั่นใส่ใจน้อมพระธรรมคำสอนที่ศึกษานั้นไปสู่การโยนิโสมนสิการในชีวิตประจำวันแล้วก็ยิ่งไม่ต้องพึงกล่าวเลยนะคะว่าจะมีการพัฒนาในกุศลต่างๆได้รวมทั้งไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไปก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมดนั่นแหละค่ะที่หมุนกันอยู่ว่าเอาง่ายๆนะคะเมื่อปวดขามีเพราะอะไรล่ะกายวิญญาณนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุอะไรก็เพราะว่ามีกายประสาทและการที่นั่งงอเข่าอยู่นานๆไม่มีการเปลี่ยนก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผัสสะที่กระทบทางกายนั้นเกิดทุกขเวทนาทางกายและเมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้นเป็นอย่างไรคะเข้าใจทันทีตามเหตุตามผลหรือเปล่าหรือคิดว่าเวทนานี้เป็นเราเป็นเวทนาของตนเรามีเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็มีความทุกข์ใจเห็นไหมคะว่าเราไม่ค่อยจะมีความเห็นชัดเจนตามความเป็นจริงเลยว่าธรรมะนั้นเกิดขึ้นโดยเหตุโดยปัจจัยและเมื่อสภาวะธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันอยู่ไปอย่างนั้นตลอดหรือเปล่าถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะมันเกิดแล้วมันก็ดับไปเพียงแต่ว่าเมื่อเราคิดถึงมันบ่อยๆมันจะรู้สึกว่าเหมือนกับมีอยู่โดยเฉพาะทุกกายจึงเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทางใจพระองค์จึงตรัสแล้วตรัสอีกให้พิจารณาแยกแยะความเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อรู้ผลต้องอย่างไปหาเหตุเมื่อรู้เหตุก็ต้องอย่างไปหาผลมันจึงจะค่อยคลายความเห็นผิดไม่ว่าจะเป็นไปด้วยสักกายทิฏฐิหรืออุเฉททิฏฐิสัสสตทิฏฐินะคะ ดังที่เราศึกษากันไปบ่อยๆว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นสิ่งที่จะกำจัดอุเฉททิฏฐิค่ะ เมื่อพิจารณาบ่อยๆว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไปในชีวิตประจำวันนะคะก็จะเป็นเหตุให้กำจัดสัสสตทิฏฐิที่อยากจะให้มันอยู่อย่างนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของความสุขความพึงพอใจต่างๆค่ะ เรามาศึกษาต่อนะคะในข้อ163อริยสาวกจะปราศจากสั่งสมไม่สั่งสมอะไร จะปราศจากสั่งสมรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่สั่งสมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็หากหมุนไปในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดอยู่ก็ต้องมีการสั่งสมขันธ์ห้าในภพภูมิต่างๆนะคะเป็นกระแสหมุนไปอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะเพราะไม่สามารถเห็นได้เลยว่าการที่ขันธ์ห้ามันเกิดขึ้นนั้นมีเหตุปัจจัยนะก็คือสมุทัยอริยสัจนั้นล่ะเป็นเหตุปัจจัยซึ่งมีขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนสมุทัยอริยสัจคือความพึงพอใจในส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งรูปก็ตามเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณก็ตาม ก็อยู่ในที่นั้นล่ะค่ะหากค่อยๆสังเกตเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ก็จะสังเกตเห็นเหตุแห่งการเกิดขันธ์ห้าใช่ไหมคะและทุกโทษของขันธ์ห้าที่เกิดมาแล้วมีมากมายหาประมาณมิได้ไม่มีอะไรเลยที่เราจะเป็นไปไม่ได้ในการก่อนแต่บัดนี้เมื่อเราค่อยพิจารณาเห็นโทษภัยในขันธ์ห้าเห็นโทษภัยของผู้สร้างคือเจ้าตัณหาแล้วเราก็จะไม่สั่งสมขันธ์ห้าอีกต่อไปนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะกระทำได้โดยง่ายแต่สามารถที่จะกระทำได้ด้วยการศึกษาตามลำดับซึ่งพระบรมศาสดานั้นได้ตรัสไล่มาตามลำดับเลยนะคะในธรรมะเหล่านี้ตั้งแต่ แสดงถึงวิเศษลักษณะของรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณไม่ทราบจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะที่ทรงแสดงว่ารูปเป็นสภาพธรรมะที่สลายไป เพราะอะไรบ้างก็เพราะความหนาวบ้างความร้อนบ้างความหิวบ้างเหล่านี้เป็นต้นนะคะนี่เป็นลักษณะแห่งรูปและทรงแสดงเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณโดยลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะหรือลักษณะเฉพาะตัวของธรรมะทั้ง5ประการไว้ในลำดับต่อมาพระองค์ก็ทรงแสดงในเรื่องของสามัญลักษณะคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของขันธ์ทั้งห้านั้นนะคะและให้พิจารณาใน11อาการดังที่กล่าวอยู่ในขณะนี้คืออดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดสามประณีตทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้เพื่ออะไรพระองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนนะคะว่าเพื่อว่าอริยสาวกจะปราศจากสั่งสมไม่สั่งสมอะไรจะปราศจากการสั่งสมรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณดังที่กล่าวไปแล้วและจะไม่สั่งสมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในลำดับต่อมานะคะจะละทิ้งอะไรไม่ถือมั่นอะไรก็จะละทิ้งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่ถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะกระจายอะไรไม่รวบรวมอะไรไว้เรื่องเดิมนะคะก็จะกระจายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่รวบรวมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าไว้ชัดเจนมากนะคะเพราะว่าถ้าพิจารณาอย่างนั้นบ่อยๆก็จะไม่ไปสู่ภพไหนๆก็จะไม่รวบรวมขันธ์ห้าไปสู่ภพใดๆเลยจะทำอะไรให้มอดไม่ก่ออะไรให้ลุกโผล่ขึ้นจะทำรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้มอดไม่ก่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ลุกโผล่ขึ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้จะเบื่อหน่ายทั้งในรูปทั้งในเวทนาทั้งในสัญญาทั้งในสังขารทั้งในวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจะหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วจะมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เราเรียกว่าจะไม่สั่งสมและไม่ปราศจากสั่งสมแต่เป็นผู้ปราศจาก สั่งสมแล้วดำรงอยู่จะไม่ละและไม่ยึดมั่นแต่เป็นผู้ละได้แล้วตั้งอยู่จะไม่ขยายและไม่รวบรวมไว้แต่เป็นผู้ขยายแล้วตั้งอยู่จะไม่ทำให้มอดและไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้นแต่เป็นผู้ทำให้มอดได้แล้วตั้งอยู่ค่ะเมื่อไหร่หนอเราจะได้มีปัจจเวกขณะอย่างที่พระองค์ตรัสว่าการกระทำของอริยสาวกนั้นเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจะหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วจะมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีการปัจเจเวกเหล่านี้ต้องรู้ด้วยตนเองนะคะว่าชาติสิ้นแล้วหรือไม่พรหมจรรย์อยู่จบแล้วหรือไม่หรือกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วหรือไม่ ไม่มีใครต้องมาบอกค่ะผู้มีปัญญาแทงตลอดใน กิจทั้งสี่ของอริยสัจนั้นพร้อมกันในขณะแห่งมรรคแล้วซึ่งต่อด้วยผล และหลังจากนั้นท่านก็จะพิจารณาในธรรมะที่ท่านได้ตรัสรู้ไปนั้นว่าเป็นผู้ได้ถึงธรรมะอันประเสริฐสูงสุดหรือไม่การพิจารณาของพระอรหันต์นั้นท่านก็พิจารณามรรคคืออรหัตมรรคและผลคืออรหัตผลและพิจารณาพระนิพพานพิจารณากิเลส ที่สิ้นไปทั้งหมด เพราะไม่มีกิเลสเหลืออยู่อีกเลยความบริบูรณ์พร้อมแห่งการพิจารณาทั้ง19ประการในบุคคลผู้หลุดพ้นแล้วซึ่งจะมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ